จากของเชิญองค์ พระลืงเสียจึงขอสาธกเล่าพระพล มุนีองค์พ่อแก่ลืงเสีย เสด็จมาพ่อแก่นาลอดในยอดตำลาบนาอัญเชิญนาประทับมาดังลาเสียถึงร้อยแปดองค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่เหลืองเสียงเสด็จมา
บรมครูวรปู่นารายณ์ลูกวิงวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตา วัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมุลพิธี
ให้พลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละองค์พ่อแก่พ่อตาละเชิญมา วันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบาละมีเสด็จลงมา
ทั้งร้อยแปดองค์ในผู้ทรงนพระเวทพระโสตนวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอที่วกปูจาองค์บรมนมมือคลวน
วรปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังบรมมาครูลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตกยกมาด้วยปู่เขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่ดำ
ผู้ข้าอุจแลนะผู้แก่ชลาลูกอันเชิญมานะดังลาเสียถึงร้อยแปดองค์และก็นาที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่ลื ฤาษีนะเสด็จลงมา
ประคูลทัพละองค์ประคูลทางละมาเป็นละที่ตังก่อนครูจะปัลจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามีทั้งครูพิรอดยอดคันธากราบไว้วันละทา ดังราศีรุกของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้าทชีพอผู้โสมเชิญมา
พหมอชีวกน้องกุมาลาพัฒนาองค์ปู่เจนจัดพระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาเมื่อลมมาครูจารย์อย่าชายาย
บรมครูละพ่อปู่จอมทองสิบนิ้วสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับละเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการาม
เท ศลงมา เพื่อทานโย ของแกเป็นครูนะของแกจา ลาตนานักนีอาลาตนาเชิญมุนีเทวาเนเพื่อทานพร
ครูเพชรรูการ ประธานฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ยังรู้นิลปางของอลชาเดริเดชเดชาเสด็จลงมาประทานพรชาย
ให้ลอยลองทองทาลาจะอาราธนาพระพุทธเสื่อมบองเมื่อคลานได้ เวลาดี พ่อครูพิพาทฝีมือดี บรรเลงลับลือสี เดิน ดง